เสียงนาฬิกาปลุกตอนตี 5 ภาพเด็กงัวเงียถูกอุ้มขึ้นรถ เพื่อไปกินข้าวเช้าบนทางด่วน แบกกระเป๋านักเรียนที่หนักกว่าน้ำหนักตัว และกลับมาบ้านตอนค่ำด้วยความเหนื่อยล้า เพื่อทำการบ้านจนดึกดื่น นี่คือกิจวัตรประจำวันที่พ่อแม่คนไทยหลายล้านคนคุ้นเคย และเริ่มตั้งคำถามว่า นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกเราจริง ๆ หรอ ในยุคที่ความรู้อยู่บนปลายนิ้วมือ และระบบการศึกษาแบบโรงงานผลิตคน เริ่มตอบโจทย์โลกอนาคตได้น้อยลงคำว่า Homeschool หรือบ้านเรียน จึงกลายเป็นทางเลือกที่มาแรงที่สุดในปี 2025 นี้ครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ พอพูดถึง Homeschool หลายคนยังมีความเข้าใจผิดๆอยู่เพียบ ทำแล้วตำรวจจับไหม ลูกจะโง่หรือเปล่า ลูกจะกลายเป็นเด็กมีปัญหาเข้ากับใครไม่ได้ไหม และที่สำคัญ พ่อแม่ต้องรวยล้นฟ้า หรือต้องเก่งระดับด็อกเตอร์ถึงจะสอนลูกเองได้ใช่ไหม วันนี้ผมจะพาคุณไปรื้อระบบ และเจาะลึกความจริงของ Homeschool ในเมืองไทยแบบม้วนเดียวจบครับ ว่ามันเป็นทางรอดหรือทางตันกันแน่ Part ที่ 1 เรื่องกฎหมายและวุฒิการศึกษา The Legality คำถามแรกที่ต้องเคลียร์ให้ชัด Homeschool ในไทยถูกกฎหมาย 100%ครับ เรามีพรบการศึกษาแห่งชาติ พศ 2549 รองรับชัดเจน โดยพ่อแม่มีสิทธิ์จัดการศึกษาให้ลูกได้ตั้งแต่อนุบาล ไปจนถึงม.6 เลยทีเดียว ขั้นตอนมันไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดครับ 1. คุณเดินเข้าไปที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือสปพ หรือสปม ในจังหวัดที่คุณอยู่ 2. ยื่นแผนการจัดการศึกษา ซึ่งเปรียบเสมือนหลักสูตรที่คุณออกแบบว่า ปีนี้ลูกจะเรียนอะไร จะวัดผลยังไง และ 3. เมื่อคณะกรรมการอนุมัติ ยินดีด้วยครับ บ้านของคุณคือโรงเรียนอย่างเป็นทางการแล้วครับ แล้ววุฒิการศึกษาล่ะ เด็ก Homeschool จะมีการประเมินผลปีละหนึ่งครั้ง ร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตครับ ไม่ต้องไปนั่งสอบกากขคง แต่ประเมินจากแฟ้มสะสมผลงานหรือ portfolio หรือพัฒนาการจริง เมื่อจบช่วงชั้นป.6 ม.3 ม.6 เขตก็จะออกใบระเบียนแสดงผลการเรียน หรือปพ.1 ให้เหมือนโรงเรียนเป๊ะครับ ศักดิ์และสิทธิ์เท่าเทียมกันทุกประการ จะเอาไปสมัครเรียนต่อม.1 หรือยื่นเข้ามหาวิทยาลัยรอบ portfolio ก็ได้ หรือบางคนเลือกสอบเทียบ IGCSE หรือ GED เพื่อ Go Inter ไปเลยก็มีเยอะแยะครับ Part ที่ 2 พ่อแม่ต้องสอนเองทุกวิชาไหม The Teacher Role นี่คือความเข้าใจผิดอันดับหนึ่งครับ การทำ Homeschool ไม่ได้แปลว่าแม่ต้องจบเอกฟิสิกส์ หรือพ่อต้องเก่งภาษาฝรั่งเศส หน้าที่ของพ่อแม่คือ Facilitator หรือผู้จัดการการเรียนรู้ครับ ไม่ใช่ครูผู้สอน คุณมีหน้าที่ออกแบบครับ ว่าลูกชอบอะไร ถนัดอะไร ถ้าลูกชอบเลข แต่คุณสอนไม่เก่ง คุณสามารถจ้างติวเตอร์มาสอนเฉพาะวิชา ให้ลูกเรียนผ่านคอร์สออนไลน์ระดับโลก เช่น Coursera Khan Academy หรืออาจจะรวมกลุ่มกับพ่อแม่บ้านอื่น Co-op ผลัดกันสอนในสิ่งที่ตัวเองถนัด หัวใจสำคัญคือการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นครับ ไม่ใช่การยกกระดานดำมาตั้งไว้กลางบ้าน แล้วสอนตามหนังสือกระทรวง Part ที่ 3 เรื่องเพื่อนและการเข้าสังคม The Socialization Myth ถ้าไม่ไปโรงเรียน ลูกจะไม่มีเพื่อน ลูกจะแปลกแยกไหม ผมขอชวนคิดมุมกลับนะครับ สังคมในโรงเรียนคือสังคมจำลองที่เอาคนอายุเท่ากัน เกิดปีเดียวกัน เอามาขังรวมกันไว้ในห้องสี่เหลี่ยม แต่สังคมในชีวิตจริง เราต้องคุยกับคนทุกเพศ ทุกวัย ทุกอาชีพใช่ไหมครับ เด็ก Homeschool ไม่ได้ถูกขังอยู่ในบ้านครับ แต่โลกคือห้องเรียนของเขา วันจันทร์เขาอาจจะไปพิพิธภัณฑ์ วันพุธไปเรียนดนตรีกับเพื่อนกลุ่มใหม่ วันศุกร์ไปทัศนศึกษากับเครือข่ายบ้านเรียน งานวิจัยหลายชิ้นระบุตรงกันว่า เด็ก Homeschool มักจะมีทักษะการเข้าสังคมหรือ Social Skills ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเด็กทั่วไป เพราะเขาชินกับการพูดคุยกับผู้ใหญ่ และคนหลากหลายรูปแบบ ไม่ใช่แค่คุยกับเพื่อนรุ่นเดียวกัน ดังนั้นตัดคำว่าเด็กกดเก็บออกไปได้เลยครับ ถ้าพ่อแม่บริหารจัดการกิจกรรมได้ดี Part ที่ 4 ความจริงที่เจ็บปวด The Hard Truth ฟังข้อดีมาเยอะแล้ว มาดูราคาที่ต้องจ่ายบ้าง และอันนี้คือเหตุผลที่หลายบ้านไปไม่รอด 1. ราคาของเวลา การทำ Homeschool ต้องมีผู้ปกครองอย่างน้อยหนึ่งคนที่ทุ่มเทเวลาเต็มที่ครับ นั่นแปลว่ารายได้ของครอบครัวอาจจะหายไปหนึ่งทาง หรือคุณต้องทำงานแบบฟรีแลนซ์ที่บริหารเวลาเก่งมากๆ มันคือการแลกวิถีชีวิตครับ 2. ความเหนื่อยล้า Burnout การเป็นทั้งพ่อแม่และครูในเวลาเดียวกัน มันชวนประสาทเสียมากนะครับ เวลาลูกดื้อไม่ทำการบ้าน คุณจะหนีไปไหนไม่ได้ ความสัมพันธ์ในบ้านอาจจะตึงเครียดถ้าแยกแยะบทบาทไม่ดี และ 3. วินัยต้องเหล็ก ไม่มีระฆังบอกหมดคาบ ไม่มีครูฝ่ายปกครองมาคอยจี้ ถ้าพ่อแม่ขี้เกียจลูกก็ขี้เกียจ สุดท้ายวันๆอาจจะจบลงที่การตื่นสายและเล่นเกมทั้งวัน นี่คือหลุมพรางที่น่ากลัวที่สุด บทสรุป ใครที่เหมาะกับ Homeschool Homeschool ไม่ใช่ยาวิเศษสำหรับทุกคนครับ แต่มันเหมาะสำหรับ พ่อแม่ที่เชื่อว่าศักยภาพของลูกสำคัญกว่าเกรดเฉลี่ย ครอบครัวที่มีความพร้อมเรื่องเวลาและวินัย และเด็กที่มีความต้องการพิเศษ หรือมีความสนใจเฉพาะทางที่โรงเรียนตอบสนองไม่ได้ ถ้าคุณคิดจะเริ่ม ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งลาออกครับ ให้ลองทำ Homeschool ช่วงปิดเทอมดูก่อน ลองวางตารางสอนเอง ลองคุมลูกเองดูสัก1 เดือน ถ้าคุณทำแล้วมีความสุข ลูก happy และคุณไม่เป็นบ้าไปซะก่อน นั่นแหละครับ สัญญาณไฟเขียว การศึกษาคือการวิ่งมาราธอนครับ ไม่ใช่การวิ่งสปรินต์ ไม่ว่าจะเลือกโรงเรียนหรือเลือกบ้านเรียน ขอให้เป็นทางที่ลูกวิ่งแล้วมีความสุขที่สุด ใครที่กำลังทำ Homeschool อยู่หรือกำลังลังเล มีคำถามอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ เรามาช่วยกันสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ไปด้วยกันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ